สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันกับบ่าวนุ๊กโคกไฮ่นา มื้อนี้มีทิปดีๆ มาฝากเนาะพี่น้อง คือสิเจอปัญหากันหลายคนอยู่ดอกแบบนี้นะ ชาวสวนยางของเฮาก็คือสิเกือบทุกคนพู้นละครับนะ อันดับแรกเลยก็คือ เวลาเฮากรีดยางนี่เนาะ โดยเฉพาะหน้าฝนนี่ ฝนตกห่ำ น้ำยางตกห่ำถ้วยยางเฮานี่ หรือว่าฝนบ่ตกก็คือเก่าครับ คันเฮาได้หยอดน้ำกรดแล้วนะ มันมีกลิ่นเหม็นนะครับ ยาง ขี้ยางมันเป็นธรรมดา ธรรมชาติของมันนะ เฮ็ดจั่งใดวิธีการที่สิบ่ให้มีกลิ่นติดมือ ติดมือนี่ก็ล้างยากเด้พี่น้องเนาะ หลายคนก็คือสิเป็นคือกันเบิดแหละครับนะ วิธีการเฮ็ดจั่งใดเนาะบาดนี้ ก็คือต้องใส่ถุงมือแหละพี่น้อง ใส่ถุงมือ บาดนี้หาลางเทื่อลางคนเนาะ ถุงมือนี่ใส่ไปใส่มา กรีดเทื่อแรก สองเทื่อก็ใส่บ่ได้อะพี่น้อง เพราะว่าหยังติ ยางมันติดแล้วพี่น้อง มันดึงบ่ออกครับ ติดกันแอดแปด จากนิ้วยาวๆ กลายเป็นนิ้วสั้นลงสั้นลง นี่แหละครับคือปัญหานะ มันก็ได้ถิ่มเรื่อยๆ ครับ หาลางคนก็กรีดมื้อเดียวก็ต้องได้ถิ่มนะ บาดนี้คันบ่ได้ถิ่มกับพี่น้อง ก็เกิดปัญหาคือว่ามันบ่ทนล่ะพี่น้องนะ มันบ่ทน หาลางเทื่อใส่ไปใส่ไปก็ขาด หาซื้อเลาะแมคโครโลตัสนะ มันก็บ่ค่อยทนนะ ซื้อเป็นแพ็คมาหลายๆ มันก็บ่ทนพี่น้อง มื้อหนึ่งผมก็ไปหาอยู่เด้ มื้อก่อนนั่น สองสามมื้อผมไปหาอยู่แมคโคร ก็บ่เป็นยี่ห้อที่ผมเคยใช้แล้วนะ มันก็บ่ทนครับ ยางก็ติดคือเก่า ถูบ่ออกบาดนี้ โอ้ย ใช้เทื่อเดียวก็ถิ่มแล้วครับ ซุมนั้น บาดนี้ผมก็หาวิธีการเสิร์ชหาในอินเทอร์เน็ตครับ บาดนี้ ก็เลยพ้อถุงมือยี่ห้อหนึ่ง ยี่ห้อนี้นี่ ผมเอามาใช้แล้วปรากฏว่ายางบ่ติดพี่น้อง ถึงแม้นติด เฮาก็ถูออก ล้างออกได้ ล้างออกได้ด้วยน้ำธรรมดาเฮา คันมีผงซักผ้าแฮ่งล้างออกดีครับนะ ถึงมันสิติดเปื้อนแต่ว่าบ่ติดยางพี่น้อง มันสิเป็นถุงมือแบบมันๆ นี่มาเป็นทิปมาบอกเล่ากล่าวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะ ได้แยงยี่ห้อถุงมือใดที่สิเหมาะกับการกรีดยางเนาะพี่น้องนะ ใส่เบอร์ก็ใส่เบอร์ใหญ่หลายมันก็บ่พอดีนะครับ ผมซื้อเบอร์ M ครับพี่น้อง นี่ครับ ผมสิเอาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มือหนึ่งมันจับกล้องมันก็เลยได้เห็นแต่ถุงมือ นี่ครับพี่น้อง พี่น้องสั่งซื้อยี่ห้อนี้เด้อครับ กรีดยางเด้อ เด็กสเตอร์ ยี่ห้อมัน เอาโฆษณาอีหยังก็บ่เป็นหยังดอกตี้ เพราะว่ามันเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องเฮาในการกรีดยาง มันสิบ่ติดครับนี่ ผมกรีดมา 2 มื้อ 3 มื้อแล้วมันก็บ่ติดครับ เนี่ย เบิ่ง ปิ้นให้เบิ่ง เนี่ยพี่น้อง ยี่ห้อเด็กสเตอร์เนาะ ยี่ห้อมันเนาะ นี่ครับ หาซื้อตามโลตัส แมคโคร บิ๊กซี บ่ค่อยมีเด้พี่น้อง บ่ค่อยมี มันต้องระบุยี่ห้อครับ นี่ครับ ยี่ห้อเด็กสเตอร์ ยี่ห้อมัน บ่ติดพี่น้องนะ ผมสั่งแบบหนามา นี่ครับ ไซส์ 8 ไซส์เบอร์ 8 ที่ผมสั่งมา นี่ครับ สามารถที่จะแกะยางออกได้ ยางถึงแม้มันติดแล้ว มันแห้ง เฮาก็แกะออกได้ หรือว่าตอนที่มันยังบ่แห้ง เฮาล้าง มันก็ออกดีครับ มันเป็นลักษณะมันๆ เด้พี่น้อง มันเป็นถุงมือที่ป้องกันสารเคมีได้พร้อมซุมนี่นะครับ ป้องกันทนต่อน้ำมัน ทนต่อกรด เอาพี่น้องลองหามาใส่เบิ่งเด้อครับ ยี่ห้อนี้เด้อ นะ ที่ผมใส่มานี่มันบ่ติดนะครับ นี่ผมใส่มาสองสามเทื่อแล้วมันก็บ่ติด บ่มียางครับ มีแต่ขี้ดำๆ อันนี้มันบ่ได้เกี่ยวกับยางครับ นี่ นี่ครับ เอา นี่ก็มาเป็นทิปฝากพี่ฝากน้อง ผู้กรีดยาง ผู้มีปัญหาในเรื่องถุงมือนะครับ ถุงมือมันจับยาง เกาะยาง ครับผม ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่สละเวลาให้เกียรติรับชม ติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ให้บ่าวนุ๊กโคกไฮ่นา มีอันใดดีๆ นะครับ ที่เคยใช้แล้ว ผมต้องทดลองใช้แล้วครับ เพราะว่าผมทดลองใช้แล้ว ผมจั่งสิกล้ามาถ่ายเป็นวิดีโอให้พี่ให้น้องได้ใช้ประโยชน์ เอา สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ